นี่แหละพี่น้องจ๋า สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน อยู่นี่เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยสวรรค์บ้านนา อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดก็สิประมาณนี้เนาะแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้ได้ออกมา เอาอันป้า กอไผ่นั่นมันล่มลงเองวางพายุเข้าอันติ
อ๋อตามีแมคโครตีลงด้วย
อ๋อนึกว่าแม่นอันมันอันพายุเข้า มันก็สิมีแหนงบ่แหนงบ่เกิดติ นี่เด้อพี่น้อง มาอัน เราเฮ็ดเป็นอันคลองใส่ไก่แล้วก็ไร่นาสวนผสมเนาะ สะออนเด้อพี่น้อง พื้นที่ของเราก็กว้างขวางแต่แม่น้องสิบ่ย่างไปฮอดพุ่นเนาะ ให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้อง เป็นคลิปวิดีโอที่ว่า อ่า แถวบ้านนอกอีสานเนาะเนาะพุ่นน่ะเบิ่ง ถ้ารู้จักจัดสรรเฮ็ดเป็นน่ะโคกหนองนาหรือบ้านสวนเนาะพี่น้อง นี่คืออ่า บรรยากาศเนาะบรรยากาศอะไรว่าติเบิ่งเด้อนี่บ้านเพิ่นนี่ตรงนี้เราโครงการโอ้ก็สิมีเสียงนั่นเสียงนี้มาแม่น้องก็ขอย่างไกลๆหนีออกจากอันนี้เนาะพี่น้องเนาะอืม เสียงอันเพิ่นโฆษณอกษณาอีหยังบุอะ สิพาย่างเบิ่งอะย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพี่น้อง โอ้ยปฏิว่าภาพบ่สมูทก็ขอโทษขออภัยพุ่นน่ะไก่เราก็หลายหลายนี่ อันเป็นน้ำนี่บ่แม่นน้ำฝนเด้อเรามีซัมเมอร์ค่ะ อืม เพิ่นมีซัมเมอร์เปิดของเพิ่น เนี่ยเบิ่งเอา ตรงนั้นก็ต้นปาล์มเป็นคลองน้ำเด้อค่ะลงเพิ่นแม่น้องสิบ่ย่างไปเนาะ อืม อันที่เห็นเป็นความอุดมสมบูรณ์คือเพิ่นมีอันคลองใส่ไก่ แล้วก็ ซัมเมอร์เปิดอ่าเป็นเวลาเนาะสิพาย่างไปเรื่อยๆสิตัดคลิปเป็นบางช่วงบางตอนสิบ่ใช้เวลาโดนก็สิประมาณหกเจ็ดนาทีหรือแปดนาทีหรือสิบนาทีก็ว่าไปเนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็นคลองใส่ไก่ที่เราเฮ็ดไว้เนาะอืม เป็นโคกหนองนาเนาะ เราสิเฮ็ดไว้ทุกอย่าง อันนี้อีกโซนหนึ่งโซนนี้นี่คือ เราเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าต่อไปก็สิมีอีกโซนหนึ่งแต่แม่น้องสิตัดเป็นบางช่วงบางตอนเนาะเบิ่ง เนี่ยผักบุ้งก็กินได้เนาะอืมอันนี้ บอนหวานก็คือนางหวานน่ะเนาะพี่น้อง นู่น นี่ ความอุดมสมบูรณ์ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นของใส่ไก่ยาวไปพุ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าไฮไลท์ตรงนี้คือ อี พี นี้ก็คือนี่แหละ อาจจะให้ดูว่า เนี่ยเป็นเป็นบ้าน หลังบักใหญ่ล่ะสิให้เอิ้นว่าบ้านก็แม่น อ่า โครงการของเราคือเราเฮ็ดเป็นที่พักตากอากาศโล่งเราสิบ่แอ้มเนาะสิบ่อั่น กันนะเราสิค่อยๆเฮ็ดไปมีไม้มีแต่ไม้เด้อค่ะ คือเราสิเฮ็ดเป็น ถ้าขึ้นไปด้านบนน่ะลมเย็นมากเลย อืม ขึ้นไปแล้วแม่น้องเคยอั่นถ้าผู้ใดจำได้เคยไลฟ์สดแม่น้องเคยขึ้นไปไลฟ์สดด้านบนแล้วเนาะ อันนี้จะเห็นในโซนนี้เนาะ เราก็สิปลูกค่ะ นี่แหละ อุดมสมบูรณ์เด้อค่ะเด้อสตงสตอเออมีค่ะ มีครบหมดทุกอย่างในสวนเรานี่ เราเฮ็ดเนาะค่ะ อืม ว่าคืออุดมสมบูรณ์คือเขียวจังคืออันเนี้ยเป็นคลองไส้ไก่เนาะ อืมนั่น จะเป็นน้ำอืม ให้เบิ่งเนาะค่ะ อาจจะภาพบ่ smooth ปานใดก็ขอโทษเด้อเพราะว่าแม่น้องย่างเนาะเราก็หัดเฮ็ดไปเนาะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพู้นเบิ่งกล้วย เพิ่นปลีกล้วยก็หลายเนาะเบิ่ง นี่แหละความสมบูรณ์ที่ว่าอุ๊ยเสียงปลาแหมพี่น้องปลาสวบบุบบัดหนึ่ง <laughs> ให้ว่าเราเลี้ยงเราบ่ได้เลี้ยงเด้อค่ะเราก็ปล่อยธรรมชาติเป็นคลองไส้ไก่เนาะอันนี้ ว่ามีน้ำตลอดญ้อนหยังคือเบิ่งอันนี้ต้นยางนาเราก็เอาซื้อมาปลูกเนาะ อืม หน้าเห็ดนี่เราบ่ได้ซื้อเห็ดกินเดะเราก็เก็บเอาอยู่ใต้นี่ ให้ว่าเกิดได้ไปก็มีแล้ว นี่อันนี้ก็อันเครืออันอันอันหมากอิหยังเนาะแม่น้องก็จำชื่อบ่ได้ เพิ่นก็สิรู้อยู่ล่ะเนาะเนี่ยปลาพี่น้องอือ ปลาบ่อนบุบบับบุบบับบัดหนึ่ง เสียงปลาสวบเนาะอยู่ในน้ำ อืม นั่นแหละ อันนั้นเราก็สิดักกุ้งล่ะเบิ่งทรง นี่ ลมเอื้อยๆวีๆพี่น้องเอ้ย เย็นสบายหลายอืม อันนี้ให้เบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะ แต่ว่าให้ย่างโอ๊ยคลิปวิดีโอถ้าให้ย่างเป็นไลฟ์สดน่ะยาวเนาะ แต่แม่น้องจะถ่ายแต่ละ อี พี แต่ละคลิปวิดีโอเนาะ อ่ะอันนี้ก็กระท้อนเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ นี่เราเฮ็ดเป็นของโอ๊ะอุ๊ยโทษตกหลุมอากาศ พู้นน่ะผักนงผักหนามเรามีเด้อพี่น้อง อืม นั่นปลา นี่เราเฮ็ดอันต่อท่อมาเนาะ นั่นล่ะค่ะคือความอุดมสมบูรณ์ที่เราวางแผนไว้ เราก็สิปลูกอืม บักม่วงอิหยังมีหมดมีได้กินหมดนั่นล่ะ แต่ว่าแม่น้องมาย่างเป็นถ่ายคลิปก่อนเนาะ นี่ ด้านนี้ถ้าซูมไปเราก็เฮ็ดแต่ว่าเราสิบ่ได้อันเปิดน้ำใส่ แต่ว่าน้ำก็เป็นแห้งๆสงสัยเราสิวิดเอาปลาไปกินละมั้งเบิ่งทรงเนาะ อืม เนี่ย นู่นน่ะ ให้เบิ่งภาพมุมกว้างเนาะ บักม่วงน่ะเต็มเลยเดี๋ยวสิไปถ่ายเอาอีกช็อตหนึ่งนะทางบุญบักม่วงเนาะ อันนี้สตอสตอเราก็ได้กินแล้วแต่ว่าเราว่ามันหมดหมดหมดรุ่นแล้วว่าซั่นนี่สตอเด้อค่ะ อืม มาตอนนั้นแม่น้องก็โอ๊ย เราบอกเอาอยู่แม่น้องบ่ได้เอาเนาะ นี่เพิ่นจะจัดเป็นโซนจั่งซี้เนาะพี่น้อง นี่คืออ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมโคกหนองนาหรือไร่นาสวนผสมนั่นเองเนาะพี่น้อง มีครบนี่แค่นาเนาะอืมเบิ่งเราซื้อมามันก็เป็นดอกแล้วเด้ แต่เห็นบ่ดอกดอกแค่นา ที่ว่าต้นเตี้ยเพราะหยังเพิ่นซื้อมาปลูกเนาะพี่น้อง นี่ พู้นน่ะ เบิ่งเอาเด้อนี่ ช่อดอกแค่นาเนาะเขาบานแล้วเพิ่นก็สิโลนลงนี่พี่น้องเบิ่งเอา นี่แหละคือไฮไลท์ที่ว่า อ่าเราเฮ็ดเนาะเราสร้างเราเฮ็ด ขึ้นมาโอ้พี่น้องสะออนเบิ่งช่อดอกแค่นาเต็มเลย เนี่ย พู้นน่ะ ว่าต้นคือเตี้ยคือเราซื้อมาปลูกเนาะพี่น้อง มึงดูความอุดมสมบูรณ์ นี่ แล้วแม่น้องสิพาย่างไป แต่ว่าเราบ่อยู่อยู่อยู่แต่แม่ป้าแม่ป้าเรากันเฝ้าหน้าร้านเนาะ ไปถ่ายรถฉันสิถ่ายมันก็ถ่ายรถว่าซั่นว่าอันนี้คือนาเราเฮ็ดเป็น ปีปีที่ผ่านมาเราเราเราเฮ็ดข้าวเด้อเราหว่านข้าวแต่ปีนี้เราอั่นมีหม้องหลายหม้องหลายเราดูแลบ่ไหว คือเราก็เริ่มเมื่อยล้าเนาะ เราก็ตีไถไว้ซื่อๆจ้ะ เราก็เปิดน้ำทิ้งไว้ซื่อ แต่ว่าเราแม่นเราหว่านอ๋อเราหว่านข้าวแล้วตัวนี้ สิแม่นเราหว่านแล้วล่ะพี่น้องอันนี้เห็นบ่ ข้าวขึ้นแล้ว อืมเราหว่านแล้วเราเราไถหว่านแล้วนี่ อืม พุ่นล่ะค่ะ อันนั้นก็เป็นที่เป็นลายอันไม้ไผ่นั่นคือเป็นคลองน้ำสาธารณะเนาะเป็นห้วยน้ำของใช้นำกัน แต่ว่าอันที่แม่น้องถ่ายให้เบิ่งนี่อ่ะเบิ่งทิวทัศน์ภูเขาก็มีเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คือที่ว่าถ่ายทอดออกไป ถ้าแม่นอั่นเรามีกำลังโอ้ยบุญนะเห็นบ่พี่น้อง เป็นลายบักม่วงเต็มนะ ไปย่างไปเบิ่งไปจบหม่องบักม่วงฝั่งนี้เนาะ โอ้ยย่างอ่ะ ขอโทษขออภัยเด้อแม่นางกันธรณีแม่โฆษกย่างอ่ะย่างพาเป็นถนนได้อยู่แต่ว่าแม่น้องสิย่างพาตรงนี้เนาะ ให้เบิ่งให้เบิ่ง อ่าว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะ นี่ผักบุ้งนาพี่น้องนี่ เก็บเก็บเว้าแล้วแม่น้องสิขอเก็บจาก หกเจ็ดยอดสิบยอด ที่เอาไปยัง ผักบุ้งอันนี้กินแซ่บพี่น้องกับส้มตำ อืม ขอโทษด้วยอาจสิบ่รู้เพราะว่าแม่น้องเก็บ นี่ แซ่บเด้อค่ะยอดน้อยๆจั่งซี้อืม บ่อยากเว้าหลายเนาะพี่น้องถ้าคนบ้านนอกเขาเพิ่นสิรู้ดีเนาะการหาอยู่หากินแบบนี้ มันอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องถ้าเพิ่นรู้จักเฮ็ดรู้จักอันทำเนาะ บ่อดอยู่อดกินพี่น้อง โอ้ยว่าคือย่างเร็วแท้ก็คือ เว้าง่ายเบิ่งสภาพแม่น้องเด้อ สิว่าเกิบส้นสูงบ่ก็บ่สูงดอกพี่น้อง แต่ มาธุระธนาคารก็เลยเตลิดมา อย่างที่เว้าให้ฟังล่ะ โอ้ยพี่น้อง เนี่ยเอาไปกินก็แม่น้องสิเอาบักกอบ้านเราแล้วมะละกอบ้านเพิ่นนี่แหละไปตำกินอยู่บ้าน นี่ นี่แซ่บเด้อพี่น้องผักบุ้งแบบนี้ เนี่ย อ่อนเด้อนี่พี่น้องแม่น้องเก็บเอาอ่อนๆเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อก้มเก็บพู้นน่ะแบงพี่ก็มีอยู่อยู่ใกล้น้ำมันก็สิยอดอวบแน่เนาะพู้นน่ะอุ้ยเอา หมุนพี่น้อง จักกล้องถือกบ่ถือกเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อ เอาไปทำ <laughs> พู้นน่ะผักกระจองก็มีพี่น้องจ๋าเบิ่งบักม่วงเรา เด็ดก่อนนะมันสุกแล้ว เอาเอาก็นะมันสุกแล้วอืออันน่ะโอ้บ่เอาดอกเอาปล่อยให้มันสุกแล้วหาเรามาเห็นหาเราย่างมาแต่ว่าสุกแล้วก็เราคันเราบ่เห็นกันพวกนกพวกหยังแล้วเนาะกินพุ่นน่ะต้นพุ่นเห็นบ่พุ่นมะม่วงอันนั้นสิไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อไปว่าสิไปจบคลิปพุ่นแล้วสิได้จากนาทีบ่รู้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยว่าจะเก็บผักบุ้งสะอ่อนบ่แม่นหยังเต็มเอาคือมาเก็บอยู่นี่คือบ่เก็บในน้ำมันก็แม่นอยู่แต่ว่าความสะอ่อนพี่น้องล่ะเบิ่งพุ่นน่ะได้ออกมาแล้วจังซี่ตัวแม่น้องของฟรีของฟรี <laughs> พี่น้องจ้าของฟรีแม่น้องมักหลาย <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้องบ้านนอกเขาบ่ได้ซื้อได้ขายกันดอกกันนั่นพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องจ๋าเต็มใหญ่ <laughs> เอาเอาแล้วบัดนี้เก็บบ่อยู่แล้วสะออนแล้วบัดนี้เยอะค่ะผู้นำบัวแดงก็มีเด้อค่ะสวยงามจากเวลาผ่านไปเท่าใดแล้วบ่ฮู้ถ่ายเพิ่นเด้อค่ะอดทนฟังเอาอดทนเบิ่งเอาสะออนอีหลีบ่อยากจบคลิปเบิ่งไปยาวๆก่อนพี่น้องจ๋ายังปะสิว่าแม่น้องมาสภาพใดเบิ่งเบิ่งสภาพอันใส่รองเท้าพายางเลยไถนาโอ้ยมาผู้เดียวก็ม่วนผู้เดียวแล้วเด้อพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งดอกอันนี้นะบัดนี้เป็นไฮไลท์อีกโดนแล้วแม่น้องบ่เห็นเอาบักม่วงกับบักม่วงบัดนี้พี่น้องจ๋า <laughs> คลิปวิดีโอนี่ม่วนผู้เดียวแล้วพี่น้องบ่แม่นหยังเห็นเห็นสิ่งที่เจ้าของมักกินโอ้ยเอาสะอ่อนหลายเอาไปซูมนะ <laughs> ซูมให้เบิ่งพี่น้องจ๋าพูดนะแม่น้องมักมักได้ดอกอันเนี้ยดอกผักตบเนาะตบชวาเนาะพูดนะแล้วเบิ่งบักม่วง <laughs> อันนี้ขามขามคล้องใส่ไก่แล้วไปพูดเด้อเอาพูดอะกระจองกันเดี๋ยวก็เต็มเอาพูดนะ <laughs> แท็กซี่เราก็ได้ออกมาพี่น้องจ๋าเวลาไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้รู้แต่ว่าเอาความโอ้โหอุดมสมบูรณ์โอ้พี่น้องจ๋านี่แหละขันแม่น้องได้ออกมาเด้อเบิ่งอดทนเอาอดทนเอาสิข้ามไปใกล้ฮอดเราโอ้ยคือบ่ตัดคลิปบ่ได้ว่าเอาบ่ตัดมันดอกไปเบิ่ง <laughs> ไปนั่นซัมเมอร์เรามาฮอดหม่องอันแรงซัมเมอร์เราพอดีแต่เราบ่ได้นั่นเด้อเราตั้งเป็นเวลาระบบเนาะอืมเอายาวไปโลดพี่น้องเอาคลิปวิดีโอนี่ขอโทษขออภัยพูดอ่ะนี่แหละอ่าเราตั้งเวลาเฮ็ดเป็นระบบซัมเมอร์เพิ่นจะเป็นจังซี่พูดน่ะเบิ่งบักม่วงอยู่ข้างซัมเมอร์ <laughs> พี่น้องจ๋านั่นล่ะยาวไปพุ่นเด้อของเราแต่นี่คือนี่ล่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดท่อผ่านตรงนี้ไปนี่ไปนี่เห็นบ่น่ะนี่แล้วเบิ่งบักม่วงต้นนี้ พี่น้องจ๋าเราขาย ผู้เขามาซื้อแล้วก็ขายเนาะ แต่ว่าถ้ารู้จักกันนะโอ้ยพายเซกลับ <laughs> แม่น้องมักของฟรีเราบ่ขายให้จักเที่ยเอาไปโลดมึงกินได้เท่าไหร่มึงกินโลดพะนะ <laughs> นี่แหละค่ะ คือความมิตรภาพอีกแบบหนึ่งที่ อาจจะว่าแม่น้องเป็นญาติพี่น้องกับเพิ่นบ่บ่เด้อจ้ะ คือหนึ่งเพิ่นฮักแม่น้องเนาะ อืมแม่น้องก็นับถือเป็นเป็นเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเออ <laughs> เบิ่งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ้าสิว่าคือหมุนไปค่ะแค่อยากให้เห็นพูดนะ ความอุดมสมบูรณ์ที่เราสร้างเนาะ เนี่ย เบิ่งอันนี้ก็คือแท่งที่เพิ่นอันไว้จะปล่อยอีกต่างหากเนาะอันนั้นก็คือซัมเมอร์น้ำไหลจวกจวกจวก อ่าน้ำบาดาลแล้วใส่โซลาร์เซลล์เด้อค่ะเด้ออืม แล้ว เราให้ไหลอย่างโซนบักม่วงพี่น้องจ๋า เต็มอายะ <laughs> พูดอ่ะอันนี้ก็เป็นของใส่ไก่โอ้ผักพายคือผักตบชวานั่นเองพูดน่ะไข่หอยเชอรี่ก็เต็มพี่น้องจ๋านี่แหละบ่อยากย่างไปไกลให้เห็นภาพแค่นี้ก่อน อี พี นี้ก็ ขอจบใน อ่ะไปเอาบักม่วงตรงนี้นะพี่น้อง เนี่ยแต่ย่างไปอ้อมกับบ่เหมิดแต่จักมือเดี๋ยวแม่น้องสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อจะพาไลฟ์สดอาจอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเด้อ จะให้ดูจุกๆอิ่มๆตอนไลฟ์สดเนาะ พูดนะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง โอ้ แม่เจ้า my god มันยอดมากว่าซั่น <laughs> โอเคค่ะ bye bye ไปจบคลิปนี่วิดีโอนี่เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า